มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ได้รับการสถาปนาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พ ศ สองพันห้าร้อยสิบหก ในสังกัดกรมการฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการ และได้จัดตั้งเป็นสถาบันราชภัฏสุรินทร์ แทนวิทยาลัยครูสุรินทร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พ ศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักมหาวิทยาลัยกันเลยค่ะ
อาคารเรียนที่หนึ่ง รัฐประศาสนศาสตร์ อาคารเรียนที่สอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาคารเรียนที่สาม อาคารเกษตร อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาคารวิทยาศาสตร์สามแฉก อาคารคหกรรมศาสตร์ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ หน่วยอนามัยและสุขาภิบาล กองพัฒนานักศึกษา หอวัฒนธรรม ศูนย์วิชาการ อาคารเรียนชั่วคราว โรงอาหารเก่า หอพักนักศึกษาหญิงผกากรอง หอพักหญิงแสงจันทร์ งานยานยนต์พาหนะ
คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา คุณธรรมนำชีวิตจิตวิญญาณเสริมคุณค่าเสริมปัญญา
งานอาคารสถานที่และกายภาพ
ม่วงเขียวเด่นเป็นสง่าท้าลมฝน สืบสากลพลวิไลในอีสาน
บ้านพักข้าราชการ
พ่อหลวงท่านประธานา
เรือนรับรอง
สุรินทร์จัดการศึกษาสืบอาศัย
อาคารปฏิบัติการเภสัช
ทานน้ำใจ อีสานใต้สุรินทร์
ศูนย์ที่พักจอมสุรินทร์
อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา
สระราชภัฏ
งานวิจัย
สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ
อุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน อินทนิล
อาคารเฉลิมพระเกียรติ หนึ่ง อาคารวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์
อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความ
อาคารเฉลิมพระเกียรติ สอง
ไม่อับเฉา งานวิจัยมาตรฐานการศึกษา ศักดิ์สง่าอุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน อินทนิลสุรินทร์นี้ที่รื่นรม วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน
สำนักงานอธิการบดีหรือตึกช้าง
สุรินทร์นี้ที่รื่นรม
อาคารเทคโนโลยีอาหาร หอประชุมมหิทราบรรณาลัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ถิ่นนี้ คุณค่ามีมาตรฐานการศึกษา
ตึก สามสิบหก คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มีสาขาวิชาดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาและสถาปัตยกรรม สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต ห้า สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หก สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า เจ็ด สาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการ แปด สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
สุรินทร์จัดการศึกษาสืบอาศัย ส่งเสริมกิจลิขิต
อาคารดนตรีและศิลปะ
อีสานใต้สุรินทร์ชื่อคือบ้านเรา อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา
ตึก สามสิบแปด คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาที่เปิดสอนมีดังนี้ สาขาวิชาภาษาไทย สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สาขาวิชาดนตรีศึกษา สาขาวิชานาฏศิลป์ สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สาขาวิชาการพัฒนาสังคม สาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบ สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์
อินทนิล
โรงแรมล้านช้าง
มีมนต์ขลัง เป็นความหวังเป็นพลังไม่อับเฉา สวรรค์วิมานดินถิ่นของเรา คือร่มเงาเราประเทืองเมืองสุรินทร์ งานวิจัยมาตรฐานการศึกษา
อาคารยิมเนเซียม
ศักดิ์สง่าอุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์
ตึก สี่สิบเอ็ด คณะครุศาสตร์ หลักสูตรที่เปิดสอนมีดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย สาขาการประถมศึกษา สาขาพลศึกษา สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สอง หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา ตึกโครงการบัณฑิตศึกษา ตึก สี่สิบสาม คณะเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร หลักสูตรที่เปิดสอนมีดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สอง หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์
ม่วงเขียวเด่นเป็นสง่าท้าลมฝ
ตึก สี่สิบสี่ คณะวิทยาการจัดการ มีสาขาวิชาดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สอง สาขาวิชาการตลาดสมัยใหม่ สาม สาขาวิชาการบัญชี สี่ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การพัฒนาชุมชน ห้า สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและโรงแรม หก สาขาวิชาบริหารธุรกิจ เจ็ด สาขาวิชานิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการสื่อสาร แปด สาขาวิชานวัตกรรมคอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ ตึก สี่สิบห้า คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลักสูตรที่เปิดสอนมีดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขาคณิตศาสตร์ สาขาเคมีประยุกต์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาชีววิทยาเชิงสร้างสรรค์ สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สาขาธุรกิจการแปรรูปอาหาร สอง หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ สาขาคหกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาเคมี สาขาชีววิทยา สาขาฟิสิกส์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาม หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนไทย อาคารศูนย์อาหาร
อินทนิลสุรินทร์นี้มีมนต์ขลัง
โดมกิจกรรมนักศึกษาหรือโดมช้าง
งานวิจัย
สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ศักดิ์สง่าอุดมการณ์งานท้องถิ่น วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน อินทนิลสุรินทร์นี้ที่รื่นรม วิสัยทัศน์ภูมิปัญญาข้าระบิน
ศาลปู่ตา ร้านค้าชุมชนคนของพระราชา